เธอเลือกตั้งหมู่บ้านนี่ ผู้ใหญ่บ้าน ดุเดือดมาก หมู่หกตำบลบางเมืองใหม่ มีสามเบอร์ นี่เป็นไงจิมมี่ผู้ใหญ่บ้าน นี่ แต่ฉันงงนะเธอ เบอร์สองเนี่ย นะเขามาจากนี่ มาจาก กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า เบอร์หนึ่งก็มาจากกลุ่มเดียวกัน แล้วยังไงล่ะแม่ ยังไงอ่ะ เออ วันอาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์เวลาแปดโมงถึงสามโมงเราจะทราบกันแล้วว่ายังไงนี่ฉันเห็นป้ายอยู่สามเบอร์ นี่ใครอยู่แถวบ้านฉันบ้างมาเลือกสิ คอมเมนต์มาสิยังไง แต่ว่าเบอร์หนึ่งเขามาหาเสียงที่บ้านฉันนะ เออ แต่แม่ฉันเขาเขาบอกว่า เบอร์สองก็มาหาเสียงเหมือนกัน แต่เบอร์สามยังไม่เห็นเบอร์สามนี่มีเส้นเส้นนะเส้นเส้นเนี่ย เส้นเส้น เส้นเส้นสีส้มนะเออ นี่ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนี่ เทมเพลตเดียวกันเลยจ้ะ เขียวขาวนะอ่ะ ดูเดือดดูเดือดชาวสมุทรปราการ หมู่หก